เขตหวงห้ามเสียงฝีเท้าทหารเขมร เสียงปืนเสียงระเบิดดับไปนานแล้ว แต่เสียงฝีเท้ายังเดินอยู่ในป่าทุกคืน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษเป็นเรื่องที่คุณวิทย์เจ้าหน้าที่ป่าไม้เล่าให้ฟังขณะไปตั้งแคมป์เก็บข้อมูลเขตแนวป่าที่ติดกับชายแดน คุณวิทย์เล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนช่วงที่เขายังเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ ต้องผลัดเวรเข้าไปตรวจตราในเขตหวงห้าม พื้นที่สีแดงที่เคยเป็นสมรภูมิรบช่วงสงครามอินโดจีน พื้นที่ตรงนั้นถูกทิ้งร้างมีเพียงแนวป่าและค่ายทหารร้างของกัมพูชา เขากับเพื่อนอีกสามคนได้รับมอบหมายให้ไปเฝ้าจุดในป่าลึกเป็นเวลาสามวัน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มีเพียงเป็นผ้าใบกับไฟฉายคนละอัน รอบตัวเงียบสนิทจนได้ยินเสียงใบไม้ตกพื้น คุณวิทย์นั่งอยู่ริมเต็นท์จู่ๆเขาได้ยินเสียงเหมือน ฝีเท้าเดินสวนสนาม ดังมาจากแนวป่าด้านหลัง ตึบ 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 เสียงฝีเท้าเป็นจังหวะ ค่อยๆ ดังใกล้เข้ามา เขาคิดว่าอาจเป็นทหารพรานเดินลาดตระเวน จึงหยิบไฟฉายออกไปส่องดู แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เสียงเงียบลงทันทีที่เขาส่องไฟ เขาหันกลับเข้ามาในเต็นท์ไม่พูดอะไรกับใคร แต่สีหน้าซีดลงชัดเจน พอตีสองเสียงฝีเท้านั้นกลับมาอีก ตึบ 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 ดังเหมือนเดิม แต่คราวนี้ตามมาด้วยเสียงตะโกนสั่งเป็นภาษาเขมรแบบทหารว่า โอมโอมโอม เหมือนเสียงรับจังหวะฝึกเดินของทหาร เพื่อนอีกคนในเต็นท์ได้ยินเหมือนกัน เขาลุกพรวดขึ้นมาจากเต็นท์ส่องไฟออกไป ไม่มีอะไรอีกแล้ว ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงคน แต่กลิ่นเหม็นสาบคละคลุ้งไปทั่ว คืนต่อมา คุณวิทย์และเพื่อนเริ่มเครียด เพราะทุกคืนเสียงเดิมกลับมาในเวลาเดิม แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดูตอนเสียงใกล้เข้ามาแล้ว จนคืนสุดท้าย เพื่อนในทีมคนหนึ่งทนไม่ไหวลุกพรวดออกจากเต็นท์ตอนตีสองตรง เขาตะโกนลั่น ใครก็ไม่รู้พอได้แล้ว แล้วเดินฝ่าเข้าไปในแนวป่าสิบนาทีผ่านไป เงียบ ไม่มีเสียงเดินกลับมา ไม่มีเสียงตอบรับ ทั้งทีมต้องออกตามหาพร้อมไฟฉายคนละกระบอก เดินวนกันอยู่เกือบชั่วโมง จนเจอเพื่อนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตัวแข็งค้าง ไม่พูด ไม่ขยับ ดวงตาเขาลืมโพลงแต่ไม่มีแววตา เขาพูดอยู่ประโยคเดียวซ้ำไปซ้ำมา พวกเขายังไม่ไป พวกเขายังไม่ไป คืนนั้นไม่มีใครนอน ทุกคนนั่งเฝ้ากันจนเช้า พอรถมารับกลับฐาน เพื่อนคนนั้นยังพูดประโยคเดิมอยู่ตลอดทาง ต่อมา เพื่อนคนนั้นต้องลาออกจากราชการ และเข้ารับการรักษาทางจิตเวช ส่วนคุณวิทย์หลังเหตุการณ์ครั้งนั้น เขาย้ายงานทันทีไม่ขอกลับไปพื้นที่ชายแดนอีก ต่อมามีคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่เล่าให้ฟังว่า แนวป่าตรงนั้นเคยเป็นเขตสังหารหมู่สมัยเขมรแดง ทหารหลายสิบนายถูกยิงทิ้งกลางป่าแบบไร้หลุมฝัง ศพถูกปล่อยทิ้งให้เน่าเปื่อยในแนวเดินทัพ จนกลายเป็นคำร่ำลือว่าถ้าไปนอนตรงจุดนั้น คืนไหนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าอย่า ขานรับ อย่า เดินตาม อย่าส่องไฟสวนกลับ เพราะนั่นแปลว่าเขาเห็นคุณแล้ว เสียงปืนดับไปนานแล้ว แต่เสียงเดินของพวกเขายังวนเวียนอยู่ในป่า